สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิวีไอพี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 65 เนาะ VIP เช้า ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 4 นะคะ 1 ก็ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 9 1 9 3 9 5 9 7 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 9 4 0 4 2 4 6 4 7 4 8 4 9 7 4 0 7 4 9 1 9 7 9 7 5 9 4 8 เนาะ หรือจะจับคู่ไขว้อะตรงนี้ก็ได้นะ 1 4 4 1 1 9 9 1 1 7 7 1 9 7 7 9 7 4 4 7 เนาะ 3 ตัวก็ 1 4 7 1 9 7 9 4 7 เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 9 กับ 7 นะ 3 ก็ 3 0 3 1 3 3 3 6 3 7 3 9 6 0 6 3 6 6 6 7 6 9 9 0 9 1 9 3 9 6 9 7 9 9 7 0 7 1 7 3 7 6 7 9 เน้นรูดตัวเด่นทั้งสองแนวทางนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นะคะ 3 ตัวก็ 3 6 9 6 9 3 9 9 7 6 9 9 3 3 1 9 7 1 เนาะ ถ้ามันจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ 3 3 6 6 7 7 9 9 นะ จับคู่ก็จับ 3 6 6 3 3 9 9 3 3 7 7 3 6 7 7 6 7 9 9 7 เนาะ เช้ากับบ่ายเลขมันจะมาเหมือนกันเด้อ ก็จับเอา 4 ตัวนั้นกับ 4 ตัวนั้นไปซื้อด้วยกันได้นะ ซื้อเช้าซื้อบ่ายเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้โชคดีเด้อ เข้า 3 ตัวตรงๆเด้อเสาร์อาทิตย์นี่เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ